นี่นะคะพวกเราก็มาถึงไร่ชาพันไมล์อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงแล้วค่ะเนี่ยค่ะสวยมากเลยมันจะตั้งอยู่บนเขาอะค่ะ ส่องไปดูเลยคือทางขึ้นนะคะทางขึ้นไร่ชาค่ะมันเขาก็จะจัดเป็นสวนหย่อมไว้ Flower in my heart คือดอกไม้ในดวงใจของฉันค่ะสวยมากเลยนี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เพื่อนๆสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวพัทลุงกันแล้วก็พ้นมาที่ไร่ชา 1,000 ไมล์ ที่เขาเพิ่งสร้างได้ประมาณ1 ปีอะค่ะที่นี้ก็เป็นร้านอาหารของเขาตั้งอยู่บนยอดเขาเลยก็ลมเย็นมากเลยสบายค่ะก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
ครับไร่ชา1,000 ไมล์นี่นะฮะอยู่ที่อำเภอกงหรานะฮะจังหวัดพัทลุง
ใช่ใช่
บริเวณบนยอดของเขาลูกนี้นะฮะก็มีร้านอาหารอยู่ข้างบน
ใช
นะฮะจะเป็นพวกร้านกาแฟแล้วก็อาหารตามสั่งทั่วๆไปนะฮะ
่
ครับเดี๋ยวด้านนอกนะฮะผมจะพาไปชมนะฮะว่าด้านบนด้านข้างของตัว ร้านอาหารเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ด้านล่างเขาจะปลูกเป็นขั้นบันไดชาขึ้นมา เป็นสถานที่ที่ว่าเรามาสั่งอาหารนะคะก็มีเนี่ยเค้กอะไรแล้วก็เนี่ย ไอติมเค้กแล้วก็ถ้าเป็นอาหารก็สั่งตรงนี้เลยที่เคาน์เตอร์นี้เลยไอติมไว้บริการให้คุณลูกค้าด้วยค่ะมีไอติมหลายๆรสชาติของนิสเล่
ครับตรงนี้คือจุดเช็คอินนะฮะของไร่ชา 1,000 ไมล์นะครับ นะฮะมองไปด้านหลังนะฮะก็จะเห็นขุนเขาครับ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทางร้านได้ทำไว้ให้คุณลูกค้าทั้งหลายมาเช็คอินกันนะคะมีวิวธรรมชาติสวยมากเลยค่ะเหมาะกับการที่แบบมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวยมาก
ครับมุมนี้ก็เหมาะสำหรับการนั่งจิบกาแฟนะฮะยาม่เย็นนะครับแต่ช่วงนี้นะฮะอยู่ระหว่างบ่ายสองก็ร้อนหน่อย
ใช ตอนนี้กำลังเที่ยงเที่ยง
นะฮะจากจุดนี้ถ้าเรามองไปด้านล่างนะก็จะเห็นไร่ชานะครับ นะฮะไร่ชาปลูกเป็นแนว นะครับ ภูมิประเทศสวยงามครับ ด้านหลังก็จะเจอสวนยางนะครับ
ตอนนี้ก็พวกเราก็ลงมาจากข้างบนแล้วนะคะ ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วก็มาอยู่ช่วงกลางๆของทางขึ้นนะคะ ก็ มันจะปลูกเนี่ยต้นชาเป็นขั้นบันไดบันไดบันไดขึ้นมา